ในวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งในปี 2006 เลน่านั่งอยู่ที่บ้านทำกิจวัตรประจำวันตามปกติ จู่ๆชายรายหนึ่งบุกเข้ามาในห้อง รวบตัวเธอออกไปอย่างกระทันหัน เธอที่ดูเหมือนตกใจในตอนแรก กลับไม่ได้ขัดขืนอะไรมากนัก เพราะชายที่มาอุ้มตัวเธอนั้น คือแฟนหนุ่มที่เธอรู้จักกันมาเป็นเวลา2 เดือน เลน่าถูกแฟนหนุ่มอุ้มตัวขึ้นรถที่มาจอดรออยู่แล้วหน้าบ้าน ก่อนจะถูกพามายังที่บ้านของเขา และถูกอุ้มตัวลงมาจากรถ เลน่าถูกพาเข้าบ้านที่มีญาติของแฟนหนุ่มยืนรออยู่ เธอถูกสวมผ้าคลุมผมเจ้าสาว และถูกพาเข้าบ้านไปในทันที นี่คือการลักพาตัวเจ้าสาว วิถีปฏิบัติที่มีมายาวนานกว่า 100 ปี ในคาซัคสถานและดินแดนเอเชียกลาง มันถูกเรียกว่าอลิปคาชู ซึ่งแปลว่า รวบและวิ่ง วันนี้ผ่านมามากกว่า 10 ปี แฟนหนุ่มที่รวบอุ้มเธอในวันนั้นคือสามีของเธอ ที่มีลูกด้วยกันแล้วถึง3 คน ครอบครัวของเลน่าอาศัยอยู่นอกเมืองหลวง และยังถือว่าเป็นครอบครัวที่ยังมีวิถีชีวิตแบบเอเชียกลางดั้งเดิม การลักพาตัวเจ้าสาวเป็นวิถีปฏิบัติในเอเชียกลาง ที่มีทั้งแบบขัดขืนและยินยอม แบบขัดขืนมีให้เห็นน้อยลงเพราะเป็นเรื่องผิดกฎหมาย แต่การลักพาตัวเจ้าสาวแบบยินยอมยังมีให้เห็น ปัญหาก็คือหลายครั้งเป็นการยินยอมในภายหลัง เพราะฝ่ายหญิงไม่มีทางเลือกอีกหลังแฟนหนุ่มลักพาตัว และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเลน่า เธอเป็นชาวมองโกเลีย มาเรียนต่อที่คาซัคสถาน ที่นี่เธอพบกับเออชานัทหนุ่มชาวพื้นถิ่น ทั้งสองคบหาดูใจกัน รักกัน แต่รักมีอุปสรรค เพราะครอบครัวของเลน่าไม่อนุญาตให้ทั้งสองแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกัน เพราะไม่ต้องการให้เลน่าย้ายมาอยู่คาซัคสถานอย่างถาวร เออชนะตัดสินใจลักพาตัวเลน่า เด็กหนุ่มที่ไม่รู้จะทำอย่างไรในวันนั้น รู้เพียงแค่ว่าไม่อยากให้แฟนสาวกลับประเทศ จึงใช้วิธีการลักพาตัวผู้หญิง เพื่อรวบรัดตัดตอนการสู่ขอและการได้รับอนุญาตจากครอบครัวฝ่ายหญิง อีกทั้งการลักพาตัวเจ้าสาวยังทำให้เขาสามารถหลีกเลี่ยงสินสอด และค่าใช้จ่ายในการแต่งงาน และนี่คือ2สาเหตุหลักๆของการลักพาตัวเจ้าสาวในคาซัคสถาน